สวัสดีครับ พบกับการเจาะลึกประเด็นน่าสนใจจากเอกสารที่เราได้รับมากันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง จากวิทยานิพนธ์ปโทนิติจุฬาปี 62 ครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายอาญามาตรา 113 คือลองนึกภาพตามนะครับ กฎหมายเนี่ยว่าด้วยความผิดฐานเป็นกบฏ โทษแรงมากประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิต แต่ดูเหมือนว่า การบังคับใช้จริง ๆ เนี่ย มันจะเกิดกับคนที่พยายามก่อการแต่ว่าไม่สำเร็จ ส่วนคนที่ทำสำเร็จไปเลย
ใช่
ที่เราเรียกว่าคณะรัฐประหารเนี่ย กลับเหมือนมีทางออกไม่ต้องรับผิด นี่แหละครับปริศนาที่เราจะมาคุยกันวันนี้
ใช่ค่ะ คือประเด็นหลักที่งานวิจัยชิ้นนี้เขาสำรวจนะคะ ก็คือความแตกต่างในการบังคับใช้มาตรา 113 นี่แหละค่ะ ซึ่งจริงๆ ตัวบทมันเขียนไว้ชัดนะคะว่า การใช้กำลังล้มล้างรัฐธรรมนูญ ล้มล้างอำนาจรัฐ หรือแบ่งแยกราชอาณาจักรเนี่ยมันคือความผิดฐานกบฏ แต่ว่าในทางปฏิบัติ ข้อมูลจากงานวิจัยเนี่ยชี้ชัดเลยค่ะว่าที่ผ่านมาการใช้ม.113 มันไปเน้นแต่เคสที่ล้มเหลว พวกกบฏนะคะ ไม่เคยเลย ไม่เคยมีการบังคับใช้กับคณะรัฐประหารที่ยึดอำนาจสำเร็จเลยค่ะ แม้แต่ครั้งเดียว
โหไม่เคยเลยเหรอครับ ทั้งที่การกระทำมันก็น่าจะเข้าข่ายม.113 ตรงๆ เลยนะ แล้วเคยมีความพยายามจะฟ้องร้องคณะรัฐประหารบ้างไหมครับ ในข้อหานี้
มีค่ะ มีความพยายามนะคะ จากข้อมูลในวิทยานิพนธ์เนี่ยก็พบว่ามีการฟ้องคดีคณะรัฐประหารฐานความผิดตามม.113 ต่อศาลอย่างน้อยๆ ก็ 4 ครั้งนะคะ
4 ครั้งเลยเหรอครับ แล้วผลเป็นยังไงบ้างครับ
ผลคือ ศาลท่านพิพากษายกฟ้องทุกคดีเลยค่ะ
ทุกคดีฟ้องตั้ง 4 ครั้ง แต่ศาลยกฟ้องหมดเลย เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นครับ เหตุผลหลักๆ ที่ศาลท่านให้ไว้คืออะไรบ้างครับ เท่าที่งานวิจัยรวบรวมมา
ค่ะ หลักๆ มี 2 เหตุผลนะคะที่ศาลใช้วางเป็นบรรทัดฐานเลย 1 คือศาลมองว่า ผู้ฟ้องคดีไม่ใช่ผู้เสียหายโดยตรงตามกฎหมาย
อ๋อครับ
ก็คือไม่มีอำนาจฟ้องนั่นเองค่ะ
เหมือนกับว่าประชาชนทั่วไปหรือนักการเมือง อาจจะไม่ใช่ผู้เสียหายโดยตรงเหมือนโดนทำร้ายร่างกายอะไรแบบนั้นใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือศาลท่านอาจจะมองแบบนั้นนะ อันนี้เป็นเหตุผลที่ยกฟ้องไป2ครั้งนะคะ ส่วนอีก2ครั้งที่เหลือศาลท่านยกฟ้องโดยอ้างว่ามีการออกกฎหมายนิรโทษกรรม
นิรโทษกรรม
ใช่ค่ะ นิรโทษกรรมให้กับการกระทำต่างๆของคณะรัฐประหารไปเรียบร้อยแล้ว มันก็เลยทำให้คณะรัฐประหารเนี่ยพ้นจากความผิดแล้วก็ความรับผิดชอบไปโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ
อ๋อ ครับครับเข้าใจแล้วครับ ประเด็นเรื่องการนิรโทษกรรมตนเองนี่เองที่เป็นนกลไกสำคัญ แต่ก็น่าคิดนะครับว่า เอ๊ะ และเขาใช้อำนาจอะไรถึงออกกฎหมายมาลบล้างความผิดตัวเองได้ล่ะครับ ในเมื่อเพิ่งยึดอำนาจมา
ค่ะ ตรงนี้งานศึกษาก็อธิบายกลไกไว้นะคะว่าพอคณะรัฐประหารยึดอำนาจสำเร็จปั๊บเนี่ยเขามักจะตั้งตนเองเป็นที่เรียกว่ารัฐาธิปัตย์
รัฐาธิปัตย์
ใช่ค่ะ คือผู้มีอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศณเวลานั้น แล้วก็ใช้อำนาจในฐานะรัฐาธิปัตย์เนี่ยแหละค่ะ ออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้ตัวเองให้พวกพ้อง
อ๋อ เหมือนพอชนะก็เขียนกติกาย้อนหลังได้เลย
คล้ายๆแบบนั้นเลยค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้ถูกดำเนินคดีในอนาคตนั่นเองค่ะ
แล้วรูปแบบการนิรโทษกรรมที่ว่านี่มันออกมาในรูปไหนบ้างครับ จากที่วิทยานิพนธ์ศึกษามา
ค่ะ พบว่ามีทั้งในรูปแบบของพระราชบัญญัตินะคะ ที่คณะรัฐประหารออกเอง และที่น่าสนใจกว่านั้นคือ มีการบัญญัติรับรองการนิรโทษกรรมเนี่ยไว้ในรัฐธรรมนูญด้วยค่ะ
ในรัฐธรรมนูญเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ทั้งฉบับชั่วคราวที่ใช้หลังรัฐประหารใหม่ๆ และบางทีมันก็ส่งผลต่อไปถึงฉบับถาวรที่ตามมาด้วย มันก็เลยกลายเป็นเหมือนแบบแผนที่เกิดขึ้นซ้ำๆวนไปในประวัติศาสตร์การเมืองไทยนะคะ
อืม ฟังดูน่ากังวลนะครับ แล้วผลกระทบระยะยาวเหรอครับ ของการที่คณะรัฐประหารไม่เคยต้องรับผิดตามม.113 จริง ๆ จัง ๆ เลยเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ผู้เขียนวิเคราะห์ไว้น่าสนใจนะคะว่า การที่ศาลยกฟ้อง บวกกับการมีกฎหมายนิรโทษกรรมตัวเองเนี่ย มันทำให้คณะรัฐประหารที่ยึดอำนาจสำเร็จ ไม่เคยถูกดำเนินคดี ไม่เคยถูกลงโทษตามม.113 อย่างจริงจังเลย ผลโดยตรงเลยก็คือมันทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าวนจรรัฐประหารขึ้นในบ้านเรา
วงจรรัฐประหาร
ใช่ค่ะ เพราะว่าคนที่คิดจะทำเขาก็อาจจะมองว่าถ้าทำสำเร็จเดี๋ยวก็ล้างผิดตัวเองได้ นอกจากนี้มันยังส่งผลกระทบต่อหลักนิติรัฐอย่างรุนแรงเลยค่ะ
ครับ หลักนิติรัฐที่ว่าทุกคนต้องอยู่ใต้กฎหมายเท่าเทียมกัน
ใช่ค่ะ หลักการพื้นฐานเลย การนิรโทษกรรมตัวเองแบบนี้มันก็เหมือนไปทำลายหลักการนี้โดยตรงเลยค่ะ
ฟังดูเป็นปัญหาที่หยั่งรากลึกจริง ๆ ครับ แล้วในวิทยานิพนธ์มีข้อเสนอแนะทางออกสำหรับเรื่องนี้ไหมครับ ว่าควรจะทำยังไงกันดี
มีค่ะ ข้อเสนอหลักๆที่สำคัญเลยนะคะ คือการบังคับใช้กฎหมายอาญามาตรา 113 เนี่ย ควรจะต้องครอบคลุมทุกกรณีอย่างเสมอภาค
ทุกกรณีหมายถึงทั้งที่ทำสำเร็จและไม่สำเร็จ
ถูกต้องค่ะ ไม่ว่าการกระทำนั้นจะสำเร็จหรือจะล้มเหลว พูดให้ชัดก็คือต้องบังคับใช้ม.113 กับกรณีการยึดอำนาจของคณะรัฐประหารที่ทำสำเร็จด้วย เพื่อให้ผู้กระทำผิดฐานกบฏ ไม่ว่าจะสำเร็จหรือไม่ก็ตามเนี่ยต้องถูกนำเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม แล้วก็รับโทษตามกฎหมายอย่างเท่าเทียมกันค่ะ นอกจากนี้งานวิจัยยังชี้ให้เห็นด้วยนะคะว่าการดำเนินคดีและลงโทษคณะรัฐประหารเนี่ยซึ่งจริงๆมันเคยมีตัวอย่างในต่างประเทศบางแห่งนะคะ
มีตัวอย่างอยู่
ค่ะ การทำแบบนั้นอาจจะเป็นกุญแจสำคัญเลยในการช่วยฟื้นฟูระบบนิติรัฐให้กลับมาเป็นปกติ แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตย แล้วที่สำคัญคืออาจจะช่วยยับยั้งหรือป้องปรามคนที่คิดจะก่อรัฐประหารในอนาคตได้ด้วยค่ะ
ก็คือเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนออกไปเลยว่าการใช้กำลังล้มล้างอำนาจรัฐแบบนี้ สังคมและระบบกฎหมายจะไม่ยอมรับอีกต่อไป ไม่ว่าผลจะเป็นยังไงก็ตาม ครับ การคุยวันนี้ก็พาเราเจาะลึกลงไปในความซับซ้อนนะครับของการใช้กฎหมายอาญามาตรา 113 กับเรื่องรัฐประหารในไทย ผ่านมุมมองแล้วก็ข้อมูลจากงานวิจัยชิ้นนี้ เราก็ได้เห็นความแตกต่างในการปฏิบัติจริง แล้วก็กลไกสำคัญอย่างเรื่องการนิรโทษกรรมตัวเองที่มันทำให้เกิดสภาวะแบบนี้ขึ้นมา
ใช่ค่ะ จุดที่น่าสนใจมากๆ ก็คือ การปรับใช้กฎหมายเดียวกันแท้ๆ แต่กลับแตกต่างกันอย่างสุดขั้วเลย ระหว่างคนที่ทำสำเร็จ คือคณะรัฐประหาร กับคนที่ทำไม่สำเร็จ คือกบฏ และผลกระทบที่ตามมามันก็ชัดเจนนะคะ ต่อหลักการพื้นฐานทางกฎหมาย แล้วก็เสถียรภาพของประชาธิปไตยเราด้วย
เรื่องนี้มันก็ชวนให้เราคิดต่อเหมือนกันนะครับว่า เอ การที่ศาลท่านยอมรับผลของกฎหมายนิรโทษกรรมที่ออกโดยอำนาจของคณะรัฐประหารเองเนี่ย มันสะท้อนมุมมองว่ากฎหมายเป็นแค่คำสั่งของผู้มีอำนาจที่ต้องทำตาม หรือว่าจริง ๆ แล้วศาลควรจะมีบทบาทในการพิจารณาถึงหลักการที่สูงกว่านั้น เช่น ความยุติธรรม หรือเจตนำรงค์ของประชาชนในการตีความบังคับใช้กฎหมายด้วยหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นคำถามใหญ่ที่คงต้องหาคำตอบกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้เนื้อหาที่เรานำมาเจาะลึกกันก็มีเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ